สาม วัดก็ได้แล้วค่อยดูตอนมันละลาย
ตักมาสามก้อนแล้วบี้จนมันเหนียว
บี้จนมันเหนียว บี้จนมันไม่เป็นก้อนค่ะ
บี้จากก้อนให้กลายเป็นอย่างเงี้ย
จริงมีคนเคยจดวางตรงนี้ก็
แล้วก็เอาถ้วยแก้วที่แช่เย็นในตู้เย็นช่องฟรีซออกมา เอาที่บีบสีขาว เอาไอติมที่นวดแล้วใส่เข้าไปในช่อง นี่เป็นก้อนใหญ่ๆใส่เข้าไป
ถ้ากลัวมันล้นก็เอานิดเดียวพอ
แล้วก็ปึ๊บ เอานั้นเข้าไปในรูอย่างนั้น
วิปครีม
อ้าว ก่อนจะบีบไอติมเมื่อกี้ ต้องบีบวิปครีมไปในถ้วยก่อน หนึ่งก้อน
อ๋อ รู้แล้วว่าลืมซื้ออะไร
อืม เนี่ยซื้อต่อเขาหน่อย
เออ
หนึ่งก้อนประมาณเท่าๆกับไอติมหนึ่งสกู๊ป แล้วก็บีบไอติมลงไป ให้เป็นเส้นมาอย่างนี้ เอาช้อนเขี่ยออก
ปาดปาด
โอเค
ก็
มันจะได้สองทีอีกครั้งหนึ่งเอาข้างบนนั้นลงกลับลงไปอืมก็บีบอีกทีหนึ่งต้องรีบทำไม่งั้นไอติมจะละลาย เนี่ย แล้วก็เอาซอสสตรอเบอรี่ นี่ซอสสตรอเบอรี่ที่สีไม่เหมือนสตรอเบอรี่ เพราะว่ากล้องห่วย ราดลงไปช้าๆ สองช้อนโต๊ะ นะ
พาสเล่
อย่างนี้ จากนั้นก็เอาพาสเล่สดที่อยู่ในตู้เย็นล้างน้ำ สะบัดหมาดๆแล้วก็ ปักลงไป ขั้นตอนนี้ควรเตรียมผักไว้ตั้งแต่แรกแล้ว เพราะไม่งั้นไอติมมันจะไหลลงนี้ เสิร์ฟด้วยช้อน เสร็จ อันนี้ละลายไปหน่อยเพราะว่าทำช้า